วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับช่อง สล็อต pg แตกแน่ๆนะจ๊ะ แล้วก็ แตกจริงๆหรือ แตกจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือ เรา จะมาลุ้นกันนะว่าวันนี้จะเป็นยังไงก็คือเป็นการมาแนะนำเกมนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ช่องสล็อต pg แตกแน่ๆด้วยนะคะ วันนี้เริ่มต้นที่เบท 200 นะทุกคนมาลุ้นกันนะว่าวันนี้จะปังหรือเปล่านะ อุ้ยทุกคน มาแล้วนะ มาแล้วนะ ต่อเนื่องไปเลยสิจ๊ะอุ้ยทุกคน เริ่มต้นเกมมาก็ปังไม่ไหวค่ะ มา ลุ้นกันเลยนะ ว่าจะปังสักแค่ไหนทุกคน เพราะว่าวันนี้เราเริ่มต้นที่เบท200 นะ ยอดเวลาแตกนี่ก็คือจะหนักหน่วงนะทุกคนเอ้ย อ่ะ คูณนี่ก็คืออยู่ด้านบนเลยนะจ๊ะ ดูยอดด้านล่างขวามือเลยจ้า หุยยอดไปเยอะอยู่นะทุกคนตอนนี้ หุยจุกๆไปเลย คน ว้าว สุดยอด หุยทุกคน คือมันจะปังอะไรขนาดนั้น ดูยอดด้านล่างสิ แทบจะเป็นลมล้มทับทุกคน หนักอยู่นะทุกคน หนักอยู่นะ คือเริ่มต้นเกมมาก็ปังไม่ไหวค่ะ สุดยอดทุกคนเอ้ย อะไรมันจะขนาดนั้น เริ่มต้นเกมมาก็ปังไม่ไหวแล้วนะ ดูกันนะว่าวันนี้อะไรที่มันจะปังที่สุดนะ รอบไหนจะแบบจุกๆอ่ะ แต่ถือว่าเขาแตกโพะพะโพะพะเรื่อยๆนะทุกคน ก็แตกเยอะนะ แตกต่อเนื่องด้วยจ้ะ ถือว่าวันนี้ก็คือแบบ ประสบความสำเร็จแล้วทุกคน แตกจริงอะไรจริง ไม่ผิดหวังเลยนะวันนี้ แต่ดูกันนะว่ามันจะสุดสักแค่ไหนทุกคน แล้วก็จะคูณหนักขนาดไหน แล้วก็มันลุ้นกันนะ มันก็จะมีวันที่ ปังกับวันที่พังอะทุกคนนะ มันก็ไม่ได้ไปทุกๆวันหรอก แล้วก็แบบมันก็ได้แบบ ได้น้อยแต่ก็ได้อะ มาละทุกคนเลย ต่อเนื่องไปเลยสิคะหุยทุกคน คือดีวันนี้คือดีดีเลยอะ อ่ะมาอีกแล้วจ้ะ โห ทุกคน อะไรก่อน จุกมากจ้า อย่าหยุดนะ ดูซิคือวันนี้ก็คือแบบมาแบบเรื่อยๆทุกคน ไม่ผิดหวังเลยนะวันนี้ แต่มันจะมีว้าวกว่านี้หรือเปล่านั่นแหละ นั่นคือแบบสิ่งที่เหนือความคาดหมายทุกคน มาดูกันนะ เป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว แต่ก็คือแบบไม่ต่ำกว่าพันนะทุกคนที่มันมาให้เราอะ ก็ถือว่าดี ดีเลยวันนี้มากับดวง อ่ะ เอาสิเอาสิ ไปต่อเรื่อยๆเลยจ้า เออ ให้มันได้อย่างนั้นสิ โอ้ทุกคนคือดีมาก ดีแบบ คือสุดๆทุกคน เออ นั่นแหละที่ต้องการ เขาก็คูณแบบ คูณเยอะอยู่นะทุกคน เออ น้อยๆแต่ชัวร์มาแล้วจ้ะ ไปเรื่อยๆเลยนะ ขอแบบ ชุดใหญ่ไฟกระพริบสักหนึ่งชุด ดูสิจะมาไหมทุกคน มาลุ้นกันนะ ที่เงียบไม่ใช่อะไรทุกคนลุ้นอยู่ สักทีเถอะ มาสักทีเถอะ อ่ะ ยังไงต่อ ก็คือแบบ เขาแตกบ่อยแตกทีถึงแม้ว่า ยอดจะไม่เยอะเท่ารอบแรกทุกคน แต่มันก็มาแบบ มาเรื่อยๆอ่ะ เออ นั่นแหละ นั่นไง นั่นไง เห็นไหม ทุกคน ก็มาอยู่แบบ มาอย่างเงี้ยเรื่อยๆทุกคน ถือว่า เออ เขาก็แตกนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่แตก เออ ก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วไม่ต้องแบบ ไปคาดหวังอะไรมากแล้วอะทุกคน เพราะว่าเขาก็แตกแล้วอะ มาสักรอบไหม มาหรือเปล่า ไม่มานะทุกคน แต่วันนี้ก็ถือว่า แตกนะจ๊ะ แต่อยู่ที่ว่ามันจะแบบได้เยอะได้น้อยเนี่ย มันอยู่ที่เราด้วย ถ้าสมมติว่าเราแตกไปแล้ว เราจะหยุดไม่เล่นต่อก็ได้ทุกคน แต่อันนี้คืออยากจะรู้ว่าถ้าไปต่อเรื่อยๆ มันจะมีแตกไปกว่านั้นไหม อะไรประมาณนั้นนะทุกคน เห็นไหม ที่เราเล่นอยู่นี่นะ
东园一点红。
เดี๋ยวจะมาแนะนำนะทุกคน ว่าแบบเอ้ยเป็นของเว็บไหนอะไรยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน ลุ้นก่อน เดี๋ยวจะมาพูดต่อนะทุกคน หุย มาแล้วจ้า คือแบบถ้าพันขึ้นยังไงเราก็กำไรทุกคน ปังจ้า ปังมาก นั่นแหละ ตั้งแต่เล่นมาก็คือจะแบบ มันจะเป็นแบบแตกต่อเนื่องอะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็คูณคูณไปเรื่อยๆ ถ้าเราแบบ แตกอีกก็คูณอีก แตกอีกก็คูณอีกอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเขาแตกโผะพะบ่อยต่อเนื่องเงี้ย เยอะอยู่ทุกคน ก็ไม่ผิดหวังนะจ๊ะ เห็นไหม เนี่ย ก็มาอยู่เรื่อยๆทุกคน นะ ที่เราเล่นอยู่นี่นะ ก็คือเป็นเกมของเว็บ 1ufabet นะทุกคน เกมที่เราเลือกเล่นเนี่ยมันจะเป็นหมวดของเกมสล็อต pg นะทุกคน ก็สามารถเข้าไป เลือกเล่นได้เลยนะทุกคน มีเกมให้เลือกเล่นเยอะแยะเลย อย่างอื่นก็มีให้เราเยอะมากทุกคน นะ ก็คือของค่ายเว็บ 1ufabet นะจ๊ะ เกมที่เล่นก็คือสล็อต pg ทุกคน ซึ่งมีเกมมาใหม่เรื่อยๆ เกมเยอะมาก วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมเหมือนกันหมดทุกคนนะ อยู่ที่ว่าเราอยากเล่นอันไหนก็เล่นนะทุกคน เริ่มต้นที่เบทเท่าไหร่ก็ได้นะจ๊ะ ส่วนลิงก์ก็คือจะอยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะ แล้วก็จะฝากชื่อช่องกันอีกสักรอบนะจ๊ะ ก็คือสล็อต pg แตกแน่ๆ แล้วเขาก็แตกจริงๆทุกคนนะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้ช่องเยอะๆนะ แล้วเราก็จะมาเจอกันรอบหน้า วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะ บ๊ายบายทุกคน